ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆครับเพราะว่าผมมีประเด็นแค่ประเด็นเดียวที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณของกระทรวงกลาโหมซึ่งไม่ได้ปรากฏในเอกสารงบประมาณ ตามสไลด์ขึ้นเลยนะครับ ปลายเดือนมีนาที่ผ่านมาครับท่านประธานกองทัพบกครับทำสัญญาจ้างมูลค่ารวม 7,570,000 บาทให้สวทช.ไปตรวจสอบเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิด GT 200 จำนวน757เครื่องตกเครื่องละ 10,000 บาทถ้วน ได้ยินไม่ผิดนะครับท่านประธาน GT 200 นั่นแหละครับ ไอ้ไม้ล้างป่าช้าที่พอแงะข้างในดูแล้วมันว่างเปล่านั่นแหละครับ สุดท้ายมันก็แค่กล่องพลาสติกเปล่าสีดำที่มีหนวดกุ้งโผล่มาแง่งหนึ่งชี้ไปชี้มาได้ ซึ่งวันนี้เรายังไม่ได้ข้อสรุปนะครับคดี14 ปีที่แล้วครับท่านประธานประเทศไทยซื้อมาทั้งหมด848 เครื่องจากหลายหน่วยงาน กองทัพบกครับซื้อมากที่สุด757 เครื่องตามสัญญาเลยครับ และเมื่อผมพยายามครับท่านประธานที่จะขอข้อมูลรายละเอียดของสัญญาท่านก็บอกว่าเป็นความลับให้ไม่ได้ผมก็เลยสงสัยครับอยากจะถามครับวันนี้ กลาโหมนี่เอาเงินภาษีประชาชนไปช่วยนายพลไม่กี่คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้าง GT 200 เมื่อ14 ปีที่แล้วให้รอดพ้นคดีหรือเปล่า ทราบไหมครับวันนี้ แกรี่โบตันครับผู้ผลิต GT 200 ชาวอังกฤษ โดนโทษติดคุกออกจากคุกมา2 ปีแล้ว เรายังไม่ได้ข้อสรุปเลย แต่ความพยายามตลอด10 กว่าปีนี้ของปปช.วันนี้ถึงจุดสิ้นสุดครับท่านประธาน ข้อสรุปก็คือชี้มูลไม่ได้ แล้วก็เลื่อนออกไปอีกไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ไม่เป็นไรท่านประธานไม่เป็นไรครับคือเรื่องพวกนี้เอาไว้ก่อนจะจ้างตรวจสอบแล้วมันส่งผลกับการชี้มูลความผิดหรือเปล่าจะรับส่งลูกกันหรือเปล่า เอาไว้ก่อนเพราะว่านี่เป็นเวทีงบประมาณเพราะฉะนั้นผมมีประเด็นคำถามแค่ประเด็นเดียวครับอยากให้ท่านรัฐมนตรีกลาโหม ชี้แจงหน่อยครับแค่ประเด็นเดียวเท่านั้นว่า ผมอยากรู้กลาโหมนี่เอาเงินภาษีพี่น้องประชาชน 7,570,000 บาทไปจ้างเขาตรวจสอบกล่องพลาสติกเปล่าสีดำ ในราคาชิ้นละ 10,000 บาท จำนวน757 ชิ้น เพื่อ อะไรครับ ตรวจทำไมครับ คือทั้งโลกเขาก็รู้ข้างในมันไม่มีอะไรอ่ะ คือถ้าใช้งบแบบไร้สติสตางค์ขนาดนี้กับไอ้แค่แงะกล่องพลาสติกออก ขันน็อต14 ตัวได้10,000 บาท โอ้โห รวยเละเลยครับอย่างนี้แล้วทำไมต้องตรวจมันทุกเครื่องครับ ตรวจเครื่องเดียวมันก็รู้ทั้งล็อตแล้วอ่ะ สุดท้ายนะครับท่านประธานอยากให้ชี้แจงหน่อยครับแล้วก็อยากจะบอกท่านนายกว่าพวกเราอ่านเอกสารงบประมาณครับเราถึงเห็นไงครับว่ามันไม่มีรายการ2รายการนี้ในงบประมาณปีที่แล้ว แนะนำเลยครับท่านนายกท่านต้องอ่านเอกสารงบประมาณครับที่ท่านอนุมัติเนี่ย อ่านบ้างครับจะได้คุยกับเขารู้เรื่อง ไม่ต้องไปอ่านนิตยสารทำบ้านแต่งสวนอะไรหรอกครับแหม ก็ท่านอยู่บ้านหลวงในค่ายทหารจะไปแต่งสวนอะไร ตอบด้วยนะครับท่านชัยชาญอยู่ข้างหลังผมเห็นอยู่ รบกวนด้วยครับประชาชนรอฟังคำตอบอยู่ครับ